มาชมไฮไลท์เกมการแข่งขันนะครับฟุตบอลสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกระหว่างที่เมืองทองหนองจอกยูไนเต็ดของเราเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมขอนแก่น เอฟซี นะครับนี่ต้องขอบคุณกองเชียร์เมืองทองของเราทุกคนนะครับที่นัดนี้กลับมาให้ความสนใจเข้าชมเกมแข่งขันเพิ่มมากขึ้นเกือบ 8,000 คนเลยทีเดียวละครับ ที่สำคัญต้องขอขอบคุณแกนนำเชียร์ของแต่ละโซนนะครับที่พยายามกระตุ้นและเชิญชวนกองเชียร์ของเราให้กลับมาเข้าชมในสนามครับก็เห็นผลชัดเจนมากเลยละครับในเกมแข่งขันนัดนี้ฮะ นี่ครับแม้กระทั่งบูธสปอนเซอร์ของเราอย่าง AIA ครับก็ได้รับความสนใจจากกองเชียร์เพียบที่สำคัญ <laughs> มีแต่กองเชียร์ผู้ชาย <laughs> ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับของเราละครับหลังจากที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์และก็เชิญชวนกันและกันนะครับทำให้หลายๆคนนะครับกลับมาให้ความสนใจชมเกมในสนามเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าฟุตบอลยุโรปปิดซีซั่นไปแล้วด้วยละครับ ก็เลยทำให้หลายๆคนเข้ามาชมฟุตบอลไทยเพิ่มมากขึ้นครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศของ ช็อปของ Yamaha นะครับถ้าเกิดใครมี โอกาสว่างๆในเกมในบ้านนะฮะก็เข้าไปแวะเข้าไปชมแล้วก็เยี่ยมชมสินค้าได้นะครับ ก็มีสินค้าของ Yamaha หลายอย่างที่สำคัญลด 20% ด้วยล่ะครับคุณผู้ชม นี่ครับของ iMobile ก็เช่นกันนะครับใครที่อยากได้โทรศัพท์สวยๆเท่ๆนะฮะ ที่สนาม Yamaha Stadium ของเราก็สามารถซื้อโทรศัพท์ iMobile รุ่นเมืองทองไปได้เลยล่ะครับ ในส่วนผู้เล่นของทีมเมืองทองของเรานั้นเป็นชุดเดิมเลยล่ะครับจากแมตช์การแข่งขัน เอฟซี Cup นะครับก็คือพี่โก้ก็ยังเป็นกัปตันทีมนะครับ เชสเลมันลงมาแทนพี่โอณัฐพรพันธ์ฤทธิ์ที่ติดโทษแบนนะฮะที่เหลือเป็นผู้เล่นชุดเดิมเลยล่ะครับหลังจากที่ทำผลงานดีในแมตช์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาฮะ พี่โก้ดัสกรทองหล่อก็เป็นกัปตันทีมอีกครั้งหนึ่งแหละครับและนี่ครับ พลัง ที่ให้กับนักเตะสำหรับกองเชียร์ของเรานะครับ ต้องบอกว่านัดนี้ฮะอบอุ่นกันจริงๆเลยแหละครับ ในส่วนเกมการแข่งขันนะครับเปิดฉากขึ้นมาทีมเมืองทองของเราก็จู่โจมก่อนเลยล่ะครับจากคริสเตียนครับ ยิงถักเสาออกไปครับพี่โก้ดัสกรทองเหลาให้เจ้าโดนยิงไกล แม่นานๆเจ้าโดนยิงสักครั้งนะก็ถูกปฏิเสธไปได้ซะงั้น แต่ก็ยิงสวยครับลูกนี้แต่ก็ต้องชมผู้รักษาประตูด้วยเช่นกันที่เซฟได้สวยครับ คริสเตียน จับบอลยาวไปนิดเดียวครับไม่งั้นได้จบสกอร์อย่างแน่นอนฮะ และแล้วไม่นานเกินรอครับเมืองทองของเราก็ขึ้นนำจนได้นะครับจากธีรศิลป์แดงดาครับ ก็ยิงติดต่อกันเป็นนัดที่2เลยล่ะครับหลังจากที่หายจากอาการบาดเจ็บกลับมา ดูภาพช้าครับลูกนี้ต้องชมคริสเตียนด้วยนะครับที่ไหลบอลให้ธีรศิลป์แปง่ายๆฮะ ใครบอกว่าคริสเตียนกับ ธีรศิลป์เนี่ยเล่นไม่เข้าขากันก็ดูจังหวะนี้ให้ดีครับ <laughs> ทั้งคู่เริ่มกลับมาแล้วล่ะครับ กองเชียร์ก็ได้เฮฮากันทั่วหน้าครับนี่การหันหลังกอดคอเชียร์เนี่ย ดูจะเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วล่ะครับ และหลังจากนั้นนะครับทีมเมืองทองของเราน่าจะได้สกอร์เพิ่มหลายต่อหลายครั้งเลยครับเนี่ยดานโยเซียก้ายิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูครับ คริสเตียน กดหนักไปหน่อยครับลูกมาเลยถากเสาออกไปครับ แต่กองเชียร์ก็ยังดูมีกำลังใจหวังว่าทีมเมืองทองเราจะยิงสกอร์ลูกที่2ได้นะครับอีกครั้งครับคริสเตียน ดานโยไหลมาให้ธีรศิลป์ธีรศิลป์คืนให้ง่ายครับ แต่ถูกบล็อกก่อนครับ วันนี้ดูดานโยไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่ละครับ ไพฑูรย์ล็อกหลบเข้ามาก่อนจะโยนมาให้คริสเตียนชาร์จจ่อๆ <laughs> ออกไปไกลเลยละครับ อีกครั้งครับไพฑูรย์โยนเข้ามานี่ฮะจังหวะนี้ควรจะเป็นสกอร์ 2-0 อย่างมากๆครับดานโยเซก้าครับ ยังไม่จบครับธีรศิลป์ปาดเข้ามาแล้วก็เป็นคริสเตียนชาร์จจ่อออกหลังไปอีกครับ ต้องบอกว่าเราไม่มีโชคครับนัดนี้นี่เป็น ผู้บรรยายจาก True Vision นะครับเคยได้ยินแต่เสียงวันนี้เอาภาพมาให้ชมกันเลยละครับ ครึ่งหลังนะครับธีรศิลป์แดงดา เปิดบอลเข้ากลางมา <laughs> ดานโยเซก้าดูอึดอัดนะฮะ ฟรีคิกของดัสกรทองเหลา เฉียดเสาไปนิดเดียวครับ อีกครั้งหนึ่งน้องดวงครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามาแล้วก็เป็นธีรศิลป์ครับ จะได้จบอยู่แล้วล่ะครับถูกเซนเตอร์ของขอนแก่นสกัดออกไปก่อนครับ น่าจะได้เพิ่มหลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่วันนี้ก็อย่างที่บอกครับว่าเราโชคไม่ค่อยดีฮะ อีกครั้งหนึ่งจักรพันธ์พรใสจี้ไปถึงสุดเส้นหลังก็ตบเข้ามาเป็นธีรศิลป์ครับชาร์จจอครับคุณผู้ชมโอ้โหก็ยังไม่เข้าอีกแล้วครับ จนช่วงท้ายเกมนะครับ มิโลสลาฟทอสนะครับ ได้ยิง ตรงตาข่ายนะครับแต่ก็เป็นลูกล้ำหน้าไปจบเกมครับเมืองทองชนะไปแค่1-0เท่านั้นฮะแต่นั่นก็เพียงพอแล้วนะครับกับ3แต้มที่ควรจะได้ครับคุณผู้ชม